ารย์บ่ครับ
เลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์งวดนี้สองตัวนี่จังได้ก็ออกได้นี่
ครับ
บ่ล่างกับบนเด้อนี่สองตัวนี่
สองตัวนี่บ่อาจารย์ ตัวใดอาจารย์ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาพระอาจารย์เดชานะครับ เพื่องวดที่แล้วเนาะแกให้ 31 เข้าตรงๆเลยนะครับสำหรับงวดนี้พระอาจารย์เดชาจะให้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับ ไปกันด้านในกันไปกันเลย ใครเข้ามาแล้วฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <coughs> พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธกาโมระเพพุทธังธนากาโมระเพธนังกติกาเยกายะยะยะเดวนังปิยตังสุตวาชยาสนากตาพุทธาเจตวามลังสวาหนังจตุสตาสปังสังเยปิวิงสุนราสปาตันหังกลาทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสเพปฏิติตามหังวัตเกเตมุนิสลสิเสวติติโตมหังพุทโธธัมโมตวิโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเรสาภาคุณากโรหริยเมโนอลุโลโทสาลีพุทโธจดากิเนโกตัญโยปิติภาคสมิงสุริโยปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิภุกวกุมารกัสสโปเทโล มาเอเสจิตวารโกโสเมหังวรินินิจังปฏิทานาสีคุณาโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวิลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติละกามมาเสสติติมาเทลาวิจิตาชินะสาวกาเอเตสิติมาเทลาจิตวันโตจินโนลาสา ชาลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังกุลโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันตโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสจตนังอาทิสสะปะการะสันติตาจินนาวรสังยุตตา ตตาปะการลังกตาวาตาปิตาดิสัญจาตาไปละจตุปัตวาเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตจัสสาวสโตเมสกิเจนะสราสัมพุทธปัญจเรชินาปัญจระมัจมิมิหรันตังมหิตเลสดาปาเลน ตุมังสาเปเตมหาปุริสาสาบาอิเจวมันโตสุขโตสุรโคจินานุภาเวนาจิตุปเตโวตมานุภาเวนาจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนาจิตันตรายโยสัตมาวะปาลิโตจารามิปัญจเรติ <coughs> ชยาสนากตาพุทธาเจตวามลังสวานังจตุสตาสปังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังปลาทโยพุทธอัตวิสตินายกา สาเพปฏิติตามหังวัตเกเตมณิสลาสีเสปฏิติโตมหังบุตโตตโมตวิโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเลสาปาคุณาโกรอริยมนุโทสาลีพุทโธจดากิเนโกตัญโยปิติปากัสมิง สุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปโนโสปิโตมณิปุงกวะกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวะระโกโสมหังวัติเนนิจังปฏิทานาสีกุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวิเลเทลาปัญจอิเมชาตา นาลาเตติละกัมมะเสตาติติมาเทลาวิจิตาชินะสวกายเตสิติมาเทลาจิตาวันโตชินาลัสสะจรันตาสีละเตเชนะกัมมังเกสุสันติตาลตนังปุระโตอาจิวาเมอังคุลิมาลกังกันตมรปริตัญจา อาตานาติยสุตกังอากาเสชนะนังสีเสสาปการสันติตาจินานาวรสังยุตาสัตตปการรังกตาวตาปิตาริสัญจตาไปราชตุปัตวา อาเสสาวิจยังยันตัวนันตาชินเตชัสสะวสตเมสกิจนาสราสัมพุทธปัญจเรชินาปัญจระปัตมิวิหารตังมิตเลสราปาเลนตบังสะเปเตมะปุริสาสปา เอเจวมันโตสุขโตสุลาโคชินานุภาเวนะจิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมาวปาลิโตจรามิปัญชาเลเต ชะยาสนากตาพุทธาเจตวามลังสวาหานังจตุสัตตาสพังละสังเยปิวิงสุนราธปาตันหังกลาทโยโนโมพุทธายะ
สาธุ ได้หรือเปล่าอาจารย์
ได้แล้ว
โอ้ เอา ตัวใดเนาะเนาะ
ตัวใดเนาะฮะนี่เนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งในขันน้ำมนต์
ส่องเลยเอาอันนี้
ครับ
ส่องเลย
ส่องเลย
ฮะ
นะครับ
สองเลยบ่
เห็นเลขหยังเนาะ
เปิดไฟลงเลย
ตัวใดหรอบ้าที่
บ่ฮู้เลยนี่
เจ้าว่า
พระอาจารย์ว่าตัวใดเนาะฮะนี่เนาะ
เปิด
ต้องถามพระอาจารย์แล้วตอนนี้
เก่ามาแล้ว
เก่ามาแล้วเอาแล้วพระอาจารย์ว่าเก่ามาแล้ว
มีเก่า
มีเก่า เอา
มีหยังอีกครับ
เพราะอันผมสิบตีนะสิเอาให้พระอาจารย์เป็นคนว่า
ครับ ให้ตีคนเดียวเลย
อาจารย์ว่าตัวใดกับซีแมนตัวนั้นละ
ครับ
996
หืม
96
96
96ตัวเดียวเลยบ่ครับ
96กับ9
พระอาจารย์ว่า96นะครับท่านผู้ชมลองเบิ่งนะครับเบิ่ง
เดี๋ยว
96
นะอาจารย์เบิ่งให้ดีก่อน
พระอาจารย์ลองเบิ่งเนาะ ท่านผู้ชมไหมว่าพระอาจารย์ว่า ท่านผู้ชมลองเบิ่งเนาะนะครับงวดที่แล้วนี่031บ่พระอาจารย์
เอาได้ตรงๆอัน ได้ตรงอีหลีสองตัวน่ะที่อาจารย์บอกน่ะ13นี่ว่ะ
13
เลขในขันน้ำมนต์
เอาตัวนี้ให้พระอาจารย์เป็นคนว่า
13
ว่าให้ว่าคนนี้องค์เดียวเลย
แต่ว่าเก่ามาแล้ว พระอาจารย์ว่าตัวใดผมก็สิเอาตัวนั้นนะดิ
ครับ
9 9 6 2
ใส่สองมองใดเนาะนี่
นี่ 2ก็ได้ไป แต่ว่าตัวนี้มันบ่ใหญ่นะ ว่าได้ไป
962
เอาพระอาจารย์ว่า962
แต่ว่ายอมรับว่าแต่ว่าได้เด่นดีๆก็คือเก่าเนาะแม่นบ่ตัวนี้
เก้าเด่น 9669
แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นตัวหยังแต่เดี๋ยวมันสิกันถ้าเป็นเลขจังซี่
เอาแม่นๆเด้ออาจารย์
มันก็บ่มันก็บ่ได้
เอาแม่นๆเอาแม่นๆ
มันไก่แห้งเลยพระอาจารย์จากผมมาเนี่ย <laughs> เออเอาแม่นๆเด้อ
บ่ของเก่าอาจารย์ก็เฮ็ดไว้อยู่
แม่นบ่
ของเก่าของอาจารย์มันมีอยู่เด้
อ๋อ อ่ะแล้วไปตัวนั้นมันแล้วไปแล้วเออ
บ่ได้ไป อาจารย์เฮ็ดวันพระวันใหญ่ว่าหั่นนี่
เอาตัวล่าสุดนี่แหละ
ได้เก้า
ใส่ละพระอาจารย์ส่อง
ได้เก้าตัวเดียว
เก่าตัวเดียวแต่ว่าที่อาจารย์มักนี่คือ962
อาจารย์มัก92กับ93
92กับ93แต่ว่า3ตัวนี่962อ๋อครับผม
962 92 93
เอา3ตัวคือ962เนาะ
เอาเขียนเขียนเขียน เลขอ่างน้ำมนต์บ่คือว่าจะได้ครับอาจารย์
ขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์
จะว่าอ่างเนี่ยมันใหญ่กว่า
อ่างมันใหญ่
962
เก่าตัดสองตัวบ่ครับ
ตัดสองตัวออก92 93
92 93
อาจารย์เฮ็ดวังวันพระว่างั้นออกเหล้าออกห้าน้อยกัน3 มื้อ 4 มื้อบนเลย
บ่ครับ
หมู่บ้านนี่ก็ออก17เลยเลขในขันน้ำมนต์ก็17เนาะ
ครับ
ดีบ่ดีที่ไปเข้าตัวนั้นบวกกับตัวนั้นได้ตัวเดียวนี่
พระอาจารย์ว่าเอา96นำบ่
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เนี่ยให้ได้ไหม971ลืมไปแล้วว่าเพราะว่ามือนี้ได้ตัวเดียวมือนั้นได้สองตัว
เอ้ามันบ่พอได้สุนี่
เอาเขียนหน่อยๆข้างหลัง ให้ตัดเอาเอง
971 บ่
แล้วก็71บัดนี้
71บ่พอให้ไปตัดเอาเอง
โอ้ บ่ต้องกินนึงบ่ต้องพอแล้วพอเลยเอาซ้ำนี่
ให้เขาตัดเอง
เอา96ไว้นำแน่เด้อ
96 นำแน่ตัวหนึ่งครับ
ห่วยอย่าเอา96
เอา 62
เอาเลขอายุอาจารย์ได้เอา46พอบ่ถ้าก็ตัดเป็นเขาก็ถืออยู่แล้วล่ะเอา46
เดี๋ยวสิบอก994บ่
บ่46ก็ซื้อน่ะ
64
64
นี่เลขอายุอาจารย์ได้นี่มันเคยออกเด้
เอา64อายุ46แม่นบ่
อายุ46ปี
อ๋อ
เพราะว่าเลขมันเคยปีกายมันก็ออกเด้เพราะว่าอาจารย์
เขียนใหม่บ่ท่านบ่งาม
มาเขียนไม่ก็ได้ตัวมัน
อ๋อ
เขียนไว้อันเป็นอันนี้ก่อนที่แรกนี่นะ
ครับ
เพราะว่ามันเฮ็ดสองครั้งเนาะมันบ่ล่ะอาจารย์ก็เลยเพื่อว่ามันออกเพราะว่าอาจารย์ได้เฮ็ดสองครั้งก็เลย
ครับ
คือมื้อนี้นี่ที่พระอาจารย์เบิ่งไปในขันน้ำมนต์นี่พระอาจารย์ว่า 962 962แล้วก็971พระอาจารย์ได้มาจากไหนครับ
ครับ
971นี่ก็คือเฮ็ดมือวันพระใหญ่ว่าแต่ไปเพราะว่าส่วนหลายมันจะออกได้แต่ว่าเฮ็ดมือวันพระใหญ่มันได้สองตัวได้แค่17
ครับ
ได้แค่17
เฮ็ดมือวันพระใหญ่บาดนี้มือนี้บ่เฮ็ดได้ตัวเดียวบาดนี้
แล้วเก้า
ทั้งที่มือวันพระใหญ่นั่นสวดข้าวเดียว ก็มื้อนี้ก็สวดคราวเดียวเพราะเวลาพอมันกันแต่ว่ามื้อนี้บัดได้แค่ตัวเดียว ก็เลยเอามาร่วมใส่กันเลยบ่ได้ไป
อืม ครับ
สองตัวนี่46นี่คือ46แล้วก็ให้ระวัง49นำ
46นี่มันเป็นเลขอายุของอาจารย์เพราะว่ามันเคยออกนะอาจารย์ย่าง 46ปีได้นี่
อืม ครับ
46ที่เน้นๆก็คือ92 93แม่นบ่
แม่น 92 93นี่เน้น
71 96
แล้วก็17 1หยังอีกอ่ะ
93นี่มาแต่ไสครับนี่มันบ่
93นี่ก็คือเป็นเลขที่อาจารย์ พูดขึ้นมาว่าได้ไปคือพูดขึ้นในใจคือจังเลขคือจังอาจารย์เคยบอกกันนะ
อืม ครับ
แต่ว่าตัวที่มีอีหลีนั่นอยู่ในอ่างน้ำมนต์มันมีแค่ตะเก้าตัวเดียว
อืม
อาจารย์
สิบ่แม่น90นำบ่ครับ
เก่าตัวเดียว
ก็แล้วแต่ผู้มักสิตัดเอาตัวนั้นน่ะ
ให้เบิ่งเอาใหม่เด้อนะครับเพราะว่าเลขของพระอาจารย์มันได้เก้าตัวเดียว
อ่า อืม ครับ
นะครับเพิ่นว่าแต่ว่าอยู่ในนั้นผมว่า96ก็
อะไรไป
อืม
สิแม่นหรือว่าสิบ่96ก็90นี่แหละ
อืม ครับ
พระอาจารย์นี่เน้น
เน้นตัวใด
ผู้งบหน่อยให้แน่
เน้นผู้งบหน่อยบ่
เอาปากกากลมๆให้เลยครับ
ครับ
อาจารย์เอาอันนี้แล้วเนี่ยเอาว่างรถนี่ นี่อาจารย์เน้นงบหน่อยเนาะอันบ่
อาจารย์ ครับ
ครับ
นี่เอาเก้านี่แล้ว
วงกลมเลยครับ
93นี่บ่ครับ
93
นี่
17
17โอ
ที่ตัด้ล่างตัดบนยังได้ก็แล้วแต่
ครับ
ระบาดนี่กับตัวนี้พร้อมนี่กับ46นี่เลขอายุอาจารย์ ว่าได้ไปนี่ นี่
แต่ว่า
จับผมนี่
ไอ้ตัวที่บ่ได้
อืม
นี่คือบนรางเลยเดี๋ยวไผสิซื้อได้ก็ได้เลขสองตัวนี่
วงนี่
ครับ
บนรางไผมักตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้น
สามตัวนี่บ่ครับที่วงกลมให้แม่นบ่ครับ
แม่นสามตัวนี่คือเลขที่อาจารย์มัก
อืม
ครับผม
ก็คือเลขเดี๋ยวผมเบิ่งหน่อยหนึ่งอ๋อ
ครับ
นี่
ก็
ก็คือเลข46
แม่น
17แล้วก็ 93ครับ
แม่น อาจารย์มัก
เลขเน้นๆอาจารย์คือสามตัวนี่บ่ครับ
เลข อันเลขสามตัวนี่ก็คืออาจารย์ก็บ่ได้แน่ใจนะ
ครับ
ครับ
ก็เลยบ่เน้นแต่ว่าเน้นอีหลีนั่น ให้ลงท้ายด้วยจังซี่ซะไปนี่ถ้ามันสิซื้อสามตัวก็เอาลงท้ายแบบนี้นี่
อืม
แต่ว่าเน้นนักเก่าว่าซั่นเถาะ
แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าเอาเก้าว่าได้ไปเ
เอา นะครับ
ครับ
อา9 4 6 9 9 3 9 1 7จังซี่ก็ได้จังซี่นะแล้วแต่เฮาจะมัก
ครับ เอาไอ้นี่ก็เป็นอีกงวดหนึ่งเนาะนะครับครับซึ่งผมกับ
ครับ
คนสุรินทร์บ่าวที่พ่อใหญ่ที่มาตามให้เนาะ
ครับ ครับ
นะครับอ่ะท้ายสุดอาจารย์นิมนต์ให้พร
อ่ะ
FC เฮาแน่
เออ
เอา
สาธุสาธุ
ด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้ผู้ใดได้เข้ามาชมคลิปนี้
ครับ
ขอจงบังเกิดโชคลาภวาสนาคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น
ครับ
ด้วยแล้วก็ขอให้มีเงินมีทองมีอายุวรรณะมีสุขะมีภละทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุนมัสการครับพระอาจารย์